สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้ค่ะจะพามาดูกับเครื่องคัดข้าวนะคะ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับคัดข้าวเปลือกนะคะ คัดพวกเศษฝุ่นเศษข้าวลีบนะคะ ข้าวหักที่มีลักษณะเล็กกว่ารูตะแกรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ ISEKI ค่ะ รุ่น LT สองศูนย์ ด้านช่องนี้นะคะ ก็คือช่องที่เราจะใส่ข้าวเปลือกลงไปค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นช่องที่ออกพวกข้าวลีบหรือว่าเศษข้าวหักต่างๆนะคะ ก็จะเอาทางรูนี้นะคะ ลักษณะของเครื่องนะคะ ตัวด้านในนะคะ มันก็จะเป็นตะแกรงนะคะ ถ้าเราใส่ข้าวไปก็คือมันจะเข้าไปในตะแกรงแล้วก็เหวี่ยงพวกเศษฝุ่นอะไรต่างๆออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องกันค่ะ ก็เปิดสวิตช์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะคะ ต้องเสียบไฟผ่านหม้อแปลงอีกทีหนึ่ง อัตราการคัดของตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ราวๆสองร้อยกิโลนะคะ ต่อชั่วโมง นะคะ ตัวตะแกรงทางด้านในมันก็จะหมุนเวียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ด้านนี้ก็คือข้าวที่คัดออกมาแล้วนะคะ ค่ะการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ค่ะถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ ที่เพจร้านเก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ